พอเพียง และก็เพียงพอ เมื่อทุกอย่างเศรษฐกิจทุกอย่างสร้างขึ้นมาจนพอเพียง แล้วก็เพียงพอไปอีก ทุกคนในสังคม มีพอเพียงแล้วก็มีเพียงพอ เมื่อทำได้ขนาดนี้ก็จะเป็นสังคมที่ พร้อม เพียงพร้อมบริบูรณ์พร้อมที่จะ อยู่ในทุกสถานการณ์ฉะนั้น ไม่มีเศรษฐกิจไหนที่ดีเท่ากับเศรษฐกิจที่พร้อมเพรียงพร้อมพลัก พร้อมทุกสถานการณ์พร้อมทุก เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเศรษฐกิจเขาพร้อมหมดเลย ฉะนั้นนี่คือโครงสร้าง เศรษฐกิจ เมื่อเราเห็นโครงสร้างเศรษฐกิจ โครงสร้างสงฆ์โครงสร้างการสร้างทรัพยากรมนุษย์ ฉะนั้นก็เข้าสู่โครงสร้างของการสร้างประเทศ นะเพราะประเทศมีองค์ประกอบ ทั้งหมด4ส่วน ประเทศนั้นเปรียบเหมือนบ้าน หนึ่ง วางรากฐานมั่นคงเสาเข้มแข็ง กำแพงแน่นหนา หลังคาครอบคลุม4ด้าน นี้คือ องค์ประกอบ4ส่วนของบ้านที่สมบูรณ์ จะมาเจาะประตูหน้าต่างนั้นเป็นแค่ปลีกย่อย นะแต่องค์ประกอบสำคัญของบ้านที่จะเข้มแข็งมั่นคง แล้วอยู่ได้ยั่งยืนทุกคนอยู่อบอุ่นจะต้องมีครบ4ประการนี้ ฉะนั้น องค์ประกอบประเทศที่ถ้าเปรียบเป็นบ้านว่า ประเทศ คือบ้านแล้ว อะไรคือ รากฐานของคำว่า รากฐานมั่นคง ที่วางลงไปสร้างบ้านนั้น อะไรคือรากฐานของประเทศ ในความหมายของ ในธรรมในธรรมคำสอนหรือในมุมมองในพุทธศาสนาแล้ว คำว่ารากฐานของประเทศ คือประชาชน
ค่ะ
เพราะประชาชน เป็นรากฐานของทุกประเทศ
ใช่ค่ะ
Italy ประเทศ Italy อังกฤษอเมริกา สวิตเซอร์แลนด์ แผ่นดินก็ไม่ได้แตกต่างกันแผ่นดินก็คือแผ่นดิน ขอบเขตประเทศก็คือก็แค่มนุษย์มากำหนดขึ้น นะแต่ที่แบ่งที่สร้างเป็นบ้านที่เรียกประเทศขึ้นมานี้เพราะมี คนที่เรียกตัวเองว่าเป็นชาวอิตาเลียน มาอยู่ในประเทศนี้ เป็นรากฐานเป็น มาอาศัย แผ่นดินนี้เป็นที่ตั้ง
ค่ะ
นะเป็นที่วางของรากฐานก็คือมนุษย์มาวางรกรากฐานลงในประเทศนี้
ค่ะ
ฉะนั้นมนุษย์จึงเป็นรากฐานของประเทศ ชาวอิตาเลียนจึงเป็นรากฐานของประเทศ
ค่ะ
ชาวไทยประเทศไทย คือรากฐาน ของคนไทยเรียกว่า ประเทศไทย เสา ที่เป็นองค์ประกอบส่วนประกอบของบ้าน ถ้าเปรียบเสา
ครอบครัว
ใช่ ในสังคมในประเทศชาติเสา คือครอบครัว
อ่า
เพราะแต่ละครอบครัว ที่ตั้ง เต็ม อยู่ในพื้นแผ่นดินของประเทศไทย
ค่ะ
เปรียบเหมือนเสาที่ค้ำประเทศ
อืม
ที่ สร้าง กุลบุตร
ค่ะ
ลูกหลาน
ค่ะ
ขึ้นมาเป็นทรัพยากรมนุษย์
ค่ะ
ขึ้นมาเป็นขุมพลังของประเทศ
ค่ะ
ขุมพลังของประเทศก็คือมนุษย์ นะ ขุมทรัพย์ของประเทศก็คือ มันสมองสติปัญญามนุษย์
ค่ะ
นะก็คือ ขุมทรัพย์ ของประเทศก็คือทุกคน
อืม
ที่เป็นคนไทยที่ถูกฝึกฝนสร้างมาอย่างดีมีความรู้มีความสามารถจนเข้มแข็งมั่นคง เนาะ
ค่ะ
แต่ละครอบครัวนั้น สร้างรายได้สร้างครอบครัว
ค่ะ
ด้วยการได้รับการ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อจากทุกส่วนอาศัยกันส่งเสริมกัน
ค่ะ
จากตนเองจากภาครัฐจากหน่วยงานต่างๆจนเป็นครอบครัวที่เข้มแข็งเปรียบเหมือนเสาค้ำประเทศ ก็ได้ทั้ง มนุษย์ก็คือลูกหลานที่ผลิตออกมานั้นมาเป็นทรัพยากรมนุษย์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นขุมทรัพย์ของชาติ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคลังสมองคลังสมบัติก็คือคลังสมอง
ค่ะ
ขับเคลื่อนประเทศฉะนั้น ความสำคัญ ที่จะค้ำประเทศก็คือครอบครัว
ครอบครัว
ถ้าแต่ละครอบครัวเข้มแข็งมั่นคงไม่เป็นหนี้เป็นสิน
ค่ะ
ทุก ครอบครัวมีเงินเก็บก็เปรียบเหมือนมีธนาคารกระจายความเสี่ยง เต็มรายรอบประเทศเลย
อื
เศรษฐกิจที่ไหนจะล้มจะกระทบแค่ไหนไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่เป็นไร
ค่ะ
การจับจ่ายใช้สอย เพราะเงินได้ถูกกระจายไปไว้ทุกครัวเรือนแล้ว
อืม
เขาได้ทั้งอยู่ดีกินดี
ค่ะ
ลูกหลานถูกพัฒนาเป็นทรัพยากรของชาติ
ค่ะ
เป็นขุมพลังของประเทศ เป็นมันสมองเป็นคลังสมบัติของชาติไว้หมดแล้ว ทรัพย์ที่เป็นบาทเป็นสตางค์นั้นถูกถ่ายโอนออกจาก กระจายไปไว้ทุกครัวเรือน
ค่ะ
จนครัวเรือนเข้มแข็ง
ค่ะ
เขามีเงินจับจ่าย
ค่ะ
เขามีเงินเก็บ
ค่ะ
เขามีเงินส่งลูกเล่าเรียน
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องไปนั่ง รอไม่ต้องไปวิ่งหาทั้งวันทั้งคืนเพื่อมาเยียวยาอาหารส่งลูกเรียนจนพ่อแม่ ไม่ได้อยู่ในครอบครัวเลยไปวิ่งเหนือวิ่งใต้ ทิ้งครอบครัวให้อ่อนแอ
อันนั้นเป็นสภาพสังคมไทยในปัจจุบัน
ก็เพราะว่า เรา มอง โครงสร้างองค์ประกอบของประเทศไม่ทะลุไม่เข้าใจ
อืมค่ะ
ไม่เลยไม่ได้พัฒนา องค์ประกอบนี้ ให้มีความ
เข้มแข็ง
เข้มแข็ง
อืม
เพราะเราไปมอง เศรษฐกิจ
ค่ะอืม
คิดว่าการสร้างประเทศให้เข้มแข็งต้องสร้างเศรษฐกิจ
อืม
แล้วก็ สังคม ก็ค่อยมาคุยกันทีหลังฉะนั้นจึงกำหนดสภาพัฒนาเศรษฐแค่เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ค่ะ
ความเป็นจริงแล้ว การพัฒนาประเทศเมื่อมีองค์ประกอบ4ประการ
ค่ะ
ก็ควรจะกำหนดแผนพัฒนาประเทศ4ต้องสร้างสภาพัฒน์ขึ้นมาเพื่อกำหนด
อืม
แผนพัฒนาประเทศ4ประการ
ค่ะ
ก็คือพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ก่อน
ค่ะ
นะเพราะประเทศอาศัยทรัพยากรมนุษย์
อืมค่ะ
ทรัพยากรมนุษย์ เป็นหัวใจในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเป็นหัวใจในการขับเคลื่อนประเทศ
อืม
คนไทยมนุษย์ไทยคนไทยที่จะเป็น ลูกหลานที่ออกมานี่แหละเกิดขึ้นมานี่ถ้าได้ถูกพัฒนาก่อนให้ทุ่มงบประมาณไปสร้าง รากฐานก็คือมนุษย์
มนุษย์
ทรัพยากรมนุษย์คนไทยเป็นรากฐาน
ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวถ้าเขา ถูก ช่วยถูกพัฒนาจนเขามีความเข้มแข็งไม่เป็นหนี้เขามีการมีงานมีเงินเก็บทุกครัวเรือน
ค่ะ
นี่แหละเรามีธนาคารทุกครัวเรือน
ค่ะ
ค้ำประเทศ ค้ำสังคมค้ำเศรษฐกิจ
ค่ะ
เพราะเขามีเงินจับจ่ายเขามีเงินส่ง ให้ลูกเรียนทุกอย่างเขามี เข้มแข็ง
ค่ะ
ฉะนั้น สภาพัฒนาต้องกำหนดพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เศรษฐกิจ
ค่ะ
การปกครอง
ค่ะ
นะเพราะการปกครองนี้ก็เศรษฐกิจก็สำคัญ
ค่ะ
แต่ยังเป็นรองทรัพยากรมนุษย์
อืม
นะถ้าทรัพยากรมนุษย์ไม่ดีไม่มีคุณภาพเศรษฐกิจไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
การปกครองคุยกันไม่รู้เรื่องอย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้แหละ
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่า ทรัพยากรมนุษย์เนี่ยต้องมีการศึกษาด้วยสิพระครู
การศึกษา
ค่ะ
เพราะ เรา อยากได้ระบอบการปกครอง เหมือนที่เรียกว่า ประชาธิปไตย
ค่ะ
หรือ การปกครองที่ประชาชนมีส่วนร่วมเหมือนในทางพระพุทธศาสนา
ค่ะ
หรือรูปแบบของพระพุทธเจ้าเป็นการปกครองแบบประชาธิปไตย
ค่ะ
ที่สมบูรณ์ที่สุด
ค่ะ
เพราะของยุโรปนั้นได้ไปแค่นิดเดียว ประชาธิปไตยของยุโรปนั้นยังไม่ใช่ประชาธิปไตยแบบสมบูรณ์
ค่ะ
แต่ของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าวางไว้นั่นเป็นประชาธิปไตยที่ครบ4ประการ
ค่ะ
นะ ประชาธิปไตยของยุโรปหรือของคนไทยที่บอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงเป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน
ค่ะ
แต่พอไปพูดกันจริงๆนั้นจะบอกว่าพอเรียกร้องประชาธิปไตยส่วนใหญ่จะเรียกร้องแค่ สิทธิและเสรีภาพ
ค่ะ
คำว่าประชาธิปไตยก็คือทุกคนมีสิทธิเสรีภาพ
ค่ะ
เนาะ แต่ไม่ได้พูดถึง ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงก็คือต้องมีสี่ นะไม่ใช่แค่อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนเป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน
ค่ะ
อย่างนี้ก็ยังไม่ชัดเจน
อืม
ว่า จะกำหนดยังไง
ค่ะ
อะไรอะไรก็ประชาชน
ค่ะ
เป็นใหญ่หมดเลยโดยประชาชน เพื่อประชาชน
ค่ะ
มันก็งงสิเราจะปกครองกันยังไง ก็ทุกคนก็อยากเป็นใหญ่หมดทุกคนก็จะบอกว่าฉันก็
ค่ะ สิทธิเสรีภาพของตัวเอง
ใช่ฉันมีสิทธิและก็มีเสรีภาพของฉันจะพูดจะทำ
ค่ะ
อย่างนี้ก็ปกครองกันไม่ได้
ค่ะ
แต่เมื่อมาดู ในทางพระพุทธศาสนาที่พระสงฆ์ที่องค์กรสงฆ์สร้างขึ้นนี้พระองค์ รวบรวมอวรรณะสี่มารวมกันแล้ว ก็ได้ เริ่มจาก เป็นพระอรหันต์เท่ากันถึงท่านพระองค์ถึงบวชให้
ค่ะ
ก็คือแปลว่ามีทิฏฐิเสมอกันหมดแล้ว
ค่ะ
หมดกิเลส
ค่ะ
นะ ทีนี้ยังไม่เกิดปัญหาเพราะว่า ทิฏฐิเสมอกันคุณธรรมเสมอกันยุคแรก
ค่ะ
พอยุคต่อมา วรรณะต่างกันเนี่ยวรรณะต่าง
ค่ะ
คุณธรรมต่างเกิดปัญหาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
พอเกิดปัญหาเยอะพระองค์ก็ไม่ได้บัญญัติ พระวินัย ก่อนแล้วก็บัญญัติเอง
ค่ะ
ต้องรอให้ปัญหาเกิด
ค่ะ
แล้วก็เชิญหรือว่านิมนต์ทุกคน
อืม
มารับรู้ปัญหา แล้วท่านก็ถามว่ามันดีไหมล่ะ
ค่ะ อืม
จะปฏิบัติกันอย่างนี้ชาวโลกติเตียนนะเรียกว่าโลกวัชชะ
ค่ะ
อย่าทำนะ เขาตำหนิติเตียน ปัณณติวัชชะผู้มีปัญญาตำหนิติเตียนผู้มีสติมีปัญญาผู้รู้ติเตียนก็อย่าทำฉะนั้นพระองค์ถามแล้วพวกเราเห็นดีเห็นงามด้วยไหม
ค่ะ
เห็นชอบด้วยไหม
ค่ะ
เห็นด้วยไหม เมื่อทุกคนเห็นเหมือนกันก็คือ นี่แหละเห็นประโยชน์สุขร่วมกันโอเค
ค่ะ
พระองค์จึงบัญญัติแต่ละข้อแต่ละข้อ
อืม
โดย ทุกคนมีส่วนร่วมนี่คือรูปแบบ
ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยโดยทุกคนมีส่วนร่วม
ค่ะ
พระพุทธองค์ไม่ได้เป็นเผด็จการ
ค่ะ
คือกำหนด บังคับให้เชื่อบังคับ ให้ต้อง รับพระวินัยข้อนี้โดยที่เขาไม่มีส่วนเนาะพระองค์ไม่ทำ
ค่ะ
ฉะนั้น จึงเป็นรูปแบบให้เราได้ศึกษา ได้เรียนรู้ได้นำมา เอามาพัฒนาเอามาปรับใช้ ว่า ประชาธิปไตยในพุทธศาสนาหรือประชาธิปไตยที่แท้จริง ต้องมี4ข้อ
ค่ะ
4 ส 1ทุกคนที่บวชมาแล้ว มาอยู่ในสังคมมาอยู่ในสงฆ์นี้ เกิดมาในประเทศนี้ มาอยู่ในสังคมนี้ ข้อแรกทุกคนย่อมมีสิทธิเท่าเทียมกันหมดเลย
ค่ะ
ความเท่าเทียมของมนุษย์ก็คือพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสอยู่แล้วว่าเกิดแก่เจ็บตายเท่ากัน
ค่ะ
เมื่อมีหูมีตาดีมีสติปัญญาดีทุกคนเมื่อฟังธรรมแล้ว ก็สามารถบรรลุธรรมได้เท่ากันหมดนี่คือสิทธิเท่าเทียม
อืม
เนาะฉะนั้นประชาธิปไตยก็คือทุกคนเมื่อเกิดมาในเมืองไทยเกิดในสังคมนี้ ย่อมมีสิทธิ ที่ จะได้รับที่จะเข้าถึง
ค่ะ
นะเพราะความเป็นคนไทยเพราะเกิดมาในที่เดียวกันคำว่าสิทธิ ก็ไปคุยกันอีกว่า มีอะไรบ้าง
ค่ะ
มันเยอะแต่ว่าคำว่าสิทธิ ทุกคนก็ต้องได้รับ
ค่ะ
เท่าเทียมกัน
ค่ะ
นี้คือสอแรก
ค่ะ
สอที่สอง ก็คือสามัญสำนึกในหน้าที่
ค่ะ
ความรับผิดชอบนี่แหละสำคัญ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า เอาแต่สิทธิ แล้วก็ไปเอาตัวสุดท้ายเสรีภาพ
ค่ะ
มันไม่ครบ
ค่ะ
เพราะสิทธิตัวแรก มันยังเหลืออีก3ตัว ก็คือ สามัญสำนึกในหน้าที่
ค่ะ
นะ การเข้ามาอยู่รวมร่วมกันถ้าไม่มีสามัญสำนึกคนเราไม่รู้จักหน้าที่ไม่รู้จักจะเอาแก่ จะเห็นแก่ตัวแต่จะเอาแต่ตัวตัวเองจะเรียกร้องแต่ตัวเองอย่างนี้อยู่กันไม่ได้ ทิฏฐิไม่เสมอกันศีลไม่เสมอกันปากท้องไม่เสมอกันเบียดเบียนกัน
อืม
ด้วยเหตุนี้สงฆ์ก็อยู่ไม่ได้สังคมไหนก็ไม่ได้
อืม
ฉะนั้นสามัญสำนึกในหน้าที่
ค่ะ
เช่นความเป็นภิกษุมีอะไรบ้าง
ค่ะ
หน้าที่มีอะไรบ้าง
ค่ะ
นะไม่ใช่แค่เรียกร้องไม่ใช่แค่ต้องการแต่กิจและหน้าที่
อืม
นะสิ่งที่คุณต้องให้สิ่งที่คุณต้องทำสิ่งที่คุณต้อง ได้แล้วก็ต้องมีแบ่งปันมีต้องเสียสละเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ความรับผิดชอบอะไรอีกต้องคุยกัน
อืม
ถ้าไม่มีตัวนี้ จะปรับยังไงถึงจะลงตัวถึงจะเสมอกัน นะมันอยู่กันยาก
ค่ะ
นะ เมื่อปรับกันได้แล้วได้ทั้งสิทธิได้ทั้งรู้จักทั้งหน้าที่แล้ว
ค่ะ
ตัวที่สามทีนี้ เสมอภาค นะ คนเราต้องการความยุติธรรม
ค่ะ
นะต้องมีความเสมอภาค ทั้งในด้านความเป็นอยู่สงฆ์ก็เหมือนกันทั้งเรื่อง ไทยทานที่เข้ามาพระองค์ จึงทรง แนะนำสั่งสอน พุทธบริษัทที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาแม้แต่สงฆ์ที่อยู่ด้วยกัน ให้รับทราบว่า สงฆ์มั่นคงเพราะเราอยู่ด้วยกัน สมานสามัคคีมีศีลเท่ากันมีความเป็นอยู่เท่ากัน
ค่ะ
ได้กินอะไรก็ไม่ได้แตกต่างกันบิณฑบาตเท่ากัน ฉะนั้นเมื่อทายทาน ผู้มีศรัทธาทั้งหลายน้อมเข้ามาต้องแบ่งเป็นสี่ ให้ครบทุกวันนะจึงเรียกว่าสังฆทานแปลว่าต้องมีสงฆ์ตั้งแต่
ค่ะ
ให้แก่สงฆ์ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป
ค่ะ
จึงจะเรียกว่าสังฆทานเพราะทานนั้น ทำให้สงฆ์เสมอภาค
ค่ะ
เสมอด้วยความเป็นอยู่แล้วท่านจะมีความมั่นคง
ค่ะ
จึงเป็นบุญใหญ่
ค่ะ
นี้คือความหมายของคำว่า สังฆทาน เจาะจงว่าจะต้องถวายให้แก่พระสงฆ์ ตั้งแต่สี่รูป น้อยกว่าสี่รูปไม่ได้เพราะเลือกปฏิบัติ
ค่ะ
เพราะสงฆ์มาจากวรรณะสี่ นี้เป็นที่มานี้เป็นที่ เกิดของ
ความเสมอภาค
ความเสมอภาค
ค่ะ
แล้วตัวที่สี่ เสรีภาพ พระองค์ให้เสรีภาพในความเชื่อ ในความคิด การแสดงออกบางอย่างแต่ไม่ทั้งหมด แต่ให้เฉพาะมากที่สุด 100% เลยคือ จะเชื่อหรือไม่เชื่อท่านพระองค์บอกว่าเป็นเสรีภาพของพวกท่าน
ค่ะ
ท่านจะคิดยังไง เป็นเรื่องภายใน
แสดงออกไม่ได้เหรอถ้าเผื่อมีความคิด
น้อยมาก
อ่า
เสรีภาพทางการแสดงออกเช่นพระวินัย
ค่ะ
จะยืนฉันก็ยังไม่ได้เลย
ค่ะ
พระจะวิ่งก็ยังไม่ได้เลย
แสดงว่าก็ต้องมีกฎเกณฑ์ถูกไหมคะ
จริงในยุโรปก็เหมือนกัน
ค่ะ
เห็นไหม คุณจะทำอะไรนอกจากห้องคุณออกไปนี้ไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
ใครบอกว่า ยุโรปหรือว่าประเทศต้นตำรับนี้มีเสรีภาพไม่เลย จะไปตัดอะไรก็ไม่ได้จะทำอะไรก็ต้องไปขออนุญาต
ใช่ค่ะ
จะไปย้ายประตูหน้าต่างตรงนี้ไปตามใจไม่ได้เลยต้องไปขออนุญาต
ใช่ค่ะ
เขาไม่มีเสรีแต่ว่าคุณมีสิทธิและก็มีเสรีภาพได้
ในขอบเขต
อยู่ในห้องของคุณนี้คุณอยากทำอะไรก็ได้ เห็นไหมเขาให้เฉพาะภายใน
ค่ะ
เช่นเดียว กับพระองค์ให้เฉพาะภายใน คือความเชื่อกับความคิด
ความคิดค่ะ
ไม่มีประเทศไหนหรอกที่ให้เสรีภาพทั้งหมดในการแสดงออก
อืม
อยากด่าอะไรใครทำ ได้ ไม่ชอบใจใครอยากไปตีหัวใครก็ได้อยากไปถมน้ำลายใส่ก็ได้อยากไปพูดด่าอะไรก็ได้อย่างนี้โลกจะอยู่กันยังไง
อืม
ด้วยเหตุนี้พระ จึง ไม่มีเสรีภาพ ในทางการแสดงออกทั้งหมด
ค่ะ
นะ ได้เป็นบางส่วน
อืม
ยุโรปก็ได้เป็นบางส่วนถ้า ท่านทั้งหลาย ที่มาอยู่มาดูมารู้ใช้ชีวิตในยุโรปที่เป็นประเทศต้น กำเนิดที่บอกว่าประชาธิปไตยที่ดี อังกฤษฝรั่งเศส Italy อเมริกา
อืม
คุณไปอยู่ไปดูเอาเลย ว่าคุณมีเสรีภาพแค่ไหนในการแสดงออก
ค่ะ
จะไปตัดอะไรสักอย่างอย่าไปทำเสียงดังอย่าเอาอะไรสักอย่างยังไม่ได้เลย
ค่ะ
เขา ให้เคารพ ในกฎหมายในเพื่อนบ้านในส่วนรวม
ค่ะ
ฉะนั้น ประชาธิปไตย ที่แท้จริง ในการได้รับเสรีภาพนั้น จะต้องเป็นเรื่องภายใน
อืม
ภายในบ้าน ภายในห้องของคุณ
ค่ะ
นะเฉพาะภายในห้องของคุณนะ
ค่ะ
แม้แต่ภายในบ้านคำว่าบ้านนี้มันก็ พ่อแม่ลูก
ค่ะ
เหมือนครอบครัวนี่แหละ
ค่ะ
คำว่าครอบครัว
ค่ะ
แปลว่าครอบคลุม
ขอบเขต
แปลว่า ครอบครัวนี้เกิดจาก
ค่ะ
ถ้ามีแต่พ่อ
อืม
ไม่เรียกครอบครัวถ้ามีแต่ผู้ชายคนเดียว
ค่ะ
เขาเรียกว่าโสด
ค่ะถูกค่ะ
โสด ยังไม่เรียก
พ่อ
พ่อ
ค่ะ แม่
พอมีแม่ จากโสดนี่เขาเรียกว่าขี้
ค่ะ
ก็มาเป็นคู่ พอเป็นคู่ก็คือสอง
ค่ะ
พอเป็นสอง ก็มีลูกหญิงลูกชาย
ค่ะ
เป็นสี่
ค่ะ
ถ้าได้ครบสี่ ก็คือมีพ่อ มีแต่พ่อ
ไม่ใช่ครอบครัว
เราเกิดไม่ได้
ค่ะ
มีแต่แม่ก็ไม่มีใครเกิดได้เกิดในโลกใบนี้ ก็เพราะมีสอง
ค่ะ
พ่อกับแม่ นะ เป็นผู้ที่ปรับสมดุล
ค่ะ
ปรับเสมอกันโดยธาตุทั้งสี่แล้วก็รวมกันเสมอกันมีความสมดุล
ค่ะ
จึงเกิด ลูก หญิงและก็ลูกชาย
ค่ะ
ถ้าได้ทั้งลูกหญิงลูกชายท่านบอกว่าครบ ครอบคลุมทำให้ครอบครัวนั้น สืบตระกูลได้มั่นคง
ค่ะ
นะเพราะมีความลูกหญิงลูกชาย ถ้าสืบสกุลโดยนามสกุลฝ่ายชาย
ค่ะ
หญิง ถ้ามีแต่หญิงแต่งงานไปแล้ว
ครอบครัวอื่นก็ไม่มี
ครอบครัวเขาก็ หมดไปครอบครัวนี้หมดไปเพราะไปใช้นามสกุลอื่น
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นจึงไม่มั่นคงถ้ายังเหลือลูกชายอยู่ก็มีผู้สืบต่ออยู่
อืม ค่ะ อ๋อ
ฉะนั้นจึงเรียกว่าครบ ครอบคลุมครอบครัวนี้มาจากคำว่า ถ้ามีแต่พ่อ เป็นไม่ครบ
ค่ะ
ถ้ามีแต่แม่ก็ไม่ครบ เพราะมีคู่
ค่ะ
จึงมีครบทั้งลูกหญิงลูกชายจึงครอบคลุม
ค่ะ
จึงเป็นครอบครัวเมื่อเกิดเป็นครอบครัวก็เปรียบเหมือนเสาค้ำประเทศ
อืม
นะครอบครัวที่มั่นคง ไม่ใช่แค่ค้ำประเทศ สืบ สานสืบต่อ ทุกสิ่งของประเทศทั้งเศรษฐกิจ การปกครองความเจริญรุ่งเรืองก็มาจาก ตัวสืบต่อจากครอบเพราะมีครอบครัว
ค่ะ
เมื่อมีครอบครัวที่มีครบมีความสมบูรณ์ นะมีความมั่นคงทั้งการศึกษาความเป็นอยู่ พัฒนาจน เด็กที่เกิดขึ้นมานั้น สามารถพัฒนาทรัพยากรมนุษย์จากพึ่งพิงพ่อแม่พึ่งพิงครอบครัวมารู้จักพึ่งพาตนเองเรียนรู้ พัฒนาเศรษฐกิจจนพึ่งพาตนเองได้
ค่ะ
พ่อแม่ไม่อยู่พ่อแม่ท่านล้มหายตายจากไปลูกก็ยังสามารถอยู่ได้แปลว่าเขาพึ่งพาตนเองได้
ค่ะ
จน มีเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เพียงพอ
ค่ะ
เพียงพอที่จะอยู่ได้อีก10 ปี20 ปี100 ปีนำประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองไป เพราะมันมีเพียงพอไม่ใช่แค่พอเพียง
ค่ะ
แล้วตัวสุดท้าย แปลว่า เป็นประเทศเป็นครอบครัวที่พร้อม เพียงพร้อมสมบูรณ์ เต็มบริบูรณ์ก็คือมันพร้อมจะมีอะไรละดีเท่ากับทุกอย่างพร้อม นะ ฉะนั้น องค์ประกอบที่3ของบ้านก็คือ กำแพง
ค่ะ
กำแพงเปรียบ ความหมายคำว่า
กำแพง
กำแพงนั้นก็คือ สังคมชุมชน
ชุมชน
ครอบครัวคือเสาเนาะ
ค่ะ
สังคมชุมชนที่รายรอบประเทศคือกำแพงของชาติ
อืม
นะ ใน แง่ ความหมายหลักธรรมและก็คำสอนรูปแบบที่ พระองค์ได้วางไว้ สังคมสงฆ์ หรือชุมชนที่รายรอบที่เต็มไปเหมือนครอบครัว รวมกันแล้วก็จะเป็นชุมชน
ชุมชนใช่ค่ะ
เมื่อชุมชนรายรอบประเทศอยู่ แล้วก็อยู่ในส่วนกลางนั้นแหละท่านเปรียบเหมือนกำแพง
ค่ะ
เพราะ กำแพงที่ วิเศษที่สุดดีที่สุดเลิศที่สุด ไม่มีอะไรเท่ากับ กำแพงมีหูประตูมีตา เรียกว่ากำแพงวิเศษ
อืม
กำแพงแก้วที่เป็นอิฐเป็นหินเป็นปูนนี้ ยิ่งสร้างสูงยิ่งขังตัวเองท่านบอก เข้าใจไหม กำแพงแก้วกำแพงอิฐกำแพงเหล็กยิ่งสร้างสูง กลายเป็นคุกขังตัวเองนะ
อ๋อหาทางออกไม่ได้
มันเป็นยังไงก็ตามยิ่งสูงยิ่งมองไม่เห็นไกลยิ่งทำให้สายตาสั้น
ค่ะ อ่า
ยิ่งทำให้ตัวเองไม่รู้ว่าข้างนอกเป็นยังไง
อืม
ยิ่งเป็นอันตราย
อ่า
ท่านจึงบอกว่ากำแพงยิ่งสร้างสูงยิ่งอันตรายเพราะจะทำให้เราไม่สามารถเห็นภายนอกได้ไกลมันจะขังตัวเองไว้
ค่ะ
กำแพงที่ดีต้องเป็นกำแพงมีหูประตูมีตาก็คือกำแพงมนุษย์
อ่า
ถ้าสร้างทรัพยากรมนุษย์พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ได้ตามที่กล่าวมานี้
อืม
จนมีครอบครัวที่เข้มแข็งเป็นเสาค้ำชุมชน
ค่ะ
เป็นเสาค้ำประเทศ
ค่ะ
เป็นธนาคารกระจายไว้รอบ
อืม
ประเทศ
ค่ะ
ประเทศไหนล่ะจะมั่นคงเท่ากับประเทศนี้
ถูกต้องค่ะ
ธนาคารที่ไหน จะดีเท่ากับการกระจายเงินไปไว้
ค่ะ
เป็นกระจายความเสี่ยงไปทั่วประเทศ
ค่ะ
เนาะมันมีความมั่นคงกระจายความเสี่ยงออกไปไว้จนได้ทั่วทั้งประเทศแล้วชุมชนที่รายรอบประเทศเขามีความเข้มแข็งมั่นคง
ค่ะ
แม้แต่ชายแดนรอบชิดติดกับประเทศอื่นที่เขามาเห็น เขาก็ตกใจแล้ว
ค่ะ
แค่มาเห็นบ้านนอกปลายแดน เจริญรุ่งเรืองมั่นคงเข้มแข็งทุกคน มีระเบียบมีวินัยมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว อยู่ดีกินดีพัฒนาจนครบทุกประการและศัตรูที่ไหนจะกล้าเข้ามา
อืม
แค่เห็นบ้านนอก